รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะ LIFE VARIETY สัปดาห์นี้นะคะ ยังคงมีเรื่องราวและสาระดีๆ มาฝากคุณผู้ชมเช่นเคยค่ะ เรื่องราวจะน่าสนใจขนาดไหนไปติดตามชมกันเลยค่ะ
หมุดหมายใหม่ไม่สิ้นสุด The new Mu X Be Uncharted.
ช่วง Focus On วันนี้นะคะ ดรเฉลิมชัยมาพร้อมกับแขกรับเชิญสุดพิเศษ แต่จะเป็นใครและมาพูดคุยกันเรื่องอะไรไปชมพร้อมกันเลยค่ะ
ช่วง Focus On สนับสนุนโดย หมุดหมายใหม่ไม่สิ้นสุด The New Mu X
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับรายการ LIFE VARIETY กับผมเฉลิมชัยยอดมาลัยครับวันนี้ผมพาคุณมาที่วิหารเทพนาจานะครับซึ่งอยู่ที่อ่างศิลาเราจะไปสนทนากับบุคคลสองท่านนะครับท่านแรกเป็นรองนายกเทศมนตรีเทศบาลเมืองอ่างศิลานะครับคุณสุทธิกลมกล่อมนะครับตอนนี้คุณสุทธิอยู่กับผมแล้วครับสวัสดีครับขอบคุณให้เกียรติรายการนะครับ
ครับ
ผมเรียนถามนิดนึงนะครับเวลาเรามาที่อ่างศิลาเนี่ย
ครับ
ช่วงปีใหม่แบบนี้นะครับคนจะมาไหว้พระขอพร ส่วนใหญ่ ไปที่ไหนกันบ้างครับ
คือจริงๆแล้วคนที่เดินทางมาอ่างศิลาเนี่ยหนึ่งเราทำให้เป็นสถานที่ท่องเที่ยวหนึ่งเข้ามาวัดอ่างศิลา
มาวัดอ่างศิลา
มานาจาแล้วก็ไปเจ้าแม่หินขาว
อันนี้คือศาลเจ้านาจา
ศาลเจ้านาจา
แล้วก็ศาลเจ้าแม่หินขาว
ใช่
นะครับซึ่งก็อยู่ละแวกเดียวกันหมดเลย
อยู่ละแวกเดียวกัน
อย่างวัดอ่างศิลาเนี่ยเราไป ดูความงามมาแล้วก็คือเป็นวัดเก่าแก่ตั้งแต่สมัยอยุธยาตอนประมาณปลายๆนะครับ
ครับ ปลาย
ทีนี้ที่เรากำลังยืนอยู่นะครับอันนี้เรียกหน้าวิหารเซียนวิหารเทพสถิตพระกิติเฉลิมเนี่ยนะครับ ศาลเจ้านาจาเนี่ยเป็นศาลเจ้าที่ต้องถือว่ามีชื่อเสียงโด่งดังมากในอ่างศิลา
คือศาลเจ้าเนี่ยตามหลักแล้วเนี่ยเป็นไม่ใช่ศาลเจ้าโบราณดับเป็นร้อยปีนะฮะแต่เป็นศาลเจ้าเขาเรียกว่าได้พัฒนาจากมีพื้นที่เล็กๆด้วยที่องค์ของเจ้านาจาเนี่ย
ใช่ครับ ครับ ครับ
นะท่าน มีการทรงนะแล้วก็ช่วยเหลือชาวบ้าน นะแล้วก็พัฒนาเนี่ยจนมีประติมากรรมอะไรเนี่ยคือเรียกว่าหาค่าไม่ได้
อ๋อครับ ครับครับ
เป็น เหมือนเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คนที่มาเที่ยวแล้วเนี่ยรู้สึกเลยว่า อะไรมีมนต์ขลัง
คือเท่าที่ผมเห็นเนี่ยนะครับ ผมมาอ่างศิลาเมื่อพูดง่ายคือย้อนหลังไปสัก30 ปีที่แล้วเนี่ย ตอนนั้นเนี่ยไม่แน่ใจว่าศาลเจ้านาจาเมื่อ30 ปีที่แล้วมีไหมแต่ว่าตอนหลังๆที่ผมมาเนี่ยก็จะเห็นมีการพัฒนาขึ้นมาพูดง่ายคือสิ่งปลูกสร้างสวยงามใหญ่โตขึ้นมาเป็นลำดับเลยนะครับ
จริงๆแล้วเป็นศาลเล็กๆองค์ที่ทรงนาจารย์น่ะมีตรงนี้มีพื้นที่นิดเดียว
อืม ครับ ครับผมในยุคก่อนเลยใช่ไหมครับอืม
แล้ว ยุคก่อนและยุคแรกเลย
ครับอืม
แล้วก็ด้วยความที่ท่านองค์นาจาท่านคงอยากจะมาช่วยชาวบ้านนะ
ครับ
ที่เดือดร้อนหรือมีอะไรที่มาขอพร
อืมอืม อืมฮึอืมฮึ
ก็ทำให้
ครับ
มีการเขาเรียกอะไรอ่ะมันส่งเสริมกัน
อืมครับ
ทำให้สถานที่เนี้ยมันเจริญเติบโต
อืมฮึครับ
แล้วก็ เป็นส่วนหนึ่งของอ่างศิลาที่
อืมโด่งดัง
ภาคภูมิใจ
อืมฮึ ครับ
เพราะว่า ประติมากรรมแต่ละอย่างเนี่ยหาค่าไม่ได้
อืมครับผมครับ
นะ ในยุคนี้ผมก็มองว่าที่อื่น ยัง
อืม
ขนาดนี้หรือเปล่าเนี่ยผมไม่แน่ใจแต่ผมว่าตรงเนี้ย
อืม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 
มาที่นี่ก็สุดๆแล้ว
อืมก็ต้องบอกว่าจริงๆแล้วตรงนี้เนี่ยเวลาไปมาที่อ่างศิลาเนี่ย
นะ
ส่วนใหญ่ก็จะแวะมากราบ
มาอากาศ
เทพต่างๆนะครับมาทำบุญมาสะเดาะเคราะห์มาพูดง่ายๆคือ
ครับ แก้ปีชง
หา คือให้มีความรู้สึกว่ามีที่ยึดเหนี่ยวทางจิตใจนะครับทีนี้ปกติเวลาอ่างศิลาเนี่ยนะครับ
ถูก
อ่ะมีที่ตรงนี้แล้วเมื่อกี้พูดถึงศาลเจ้าแม่หินเขาอะครับ
ครับ
ตรงนั้นมีความสำคัญอะไรยังไงบ้างครับผม
คือศาลเจ้าแม่หินเขาเนี่ยเป็นศาลที่อยู่ออกไปในทะเล
อ๋อยื่นไปในทะเล
ยืนทะเล
อ๋อเหรอครับ
แล้วก็ด้านหน้าเนี่ยจะเป็นตึกขาวตึกแดง
อ๋อ
เป็นตึกในสมัยร.5
โอเค คือตึกขาวตึกแดงเนี่ยเป็นตึกที่สร้างในสมัยรัชกาลที่ห้า
ถูก
อ๋อเสร็จแล้วศาลเจ้าแม่หินเขาเนี่ยคือพูดง่ายๆคือเป็น
ยื่นไปทะเล
เหมือนศาลเจ้าที่ยื่นไปในทะเล
ใช่
อ๋ออันนี้ก็แสดงว่าครับ
เพราะว่า ชาวเลเนี่ยเขาเรียกชาวเลนะ
อืมครับครับ
เวลาออกเรือเนี่ยจะขอพร
อืม อ๋อขอให้เดินทางปลอดภัย
วัน นี้เจ้าแม่ ขอให้ได้ปลาสักเต็มเรือนะ
อืม ครับผม ครับผม
แล้วก็เรื่องของคลื่นลม
อ๋อครับ
เพราะว่าเรียกชาวเลเนี่ยเขาไม่ได้มีอุปกรณ์ป้องกันหรอก
อืมอืม
ไอ้เสื้อชูชีพเนี่ยเขาไม่มี
ครับผมครับ
ถ้าเวลาเจอขึ้น
ก็เป็นประมงพื้นบ้าน
วงพื้นบ้าน
ใช่ไหมออกเรือไปก็ส่วนใหญ่ก็ต้องดูว่าดินฟ้าอากาศเป็นอย่างไรเพราะฉะนั้นก็เพื่อให้ความพูดง่ายๆคือแบบมีสิ่งยึดเหนี่ยวทางใจก็กราบไหว้ขอพรเจ้าแม่
ใช่ กราบไหว้ขอพรเจ้าแม่
อย่างน้อยๆก็คือให้เดินทางปลอดภัย
ปลอดภัย
มีปลาเต็มลำ
ปลาเต็มลำ
นะครับอะไรประมาณนี้ใช่ไหมครับ
นะแล้วก็คือทางศาลเจ้าเนี่ยเขาเรียกว่ามันมีทิวทัศน์ที่สวยงาม
อืมครับ
มีโขดหิน
ครับ
เขาเรียกว่า มาแล้วเนี่ยมาเห็นโขดหินเนี่ยก็ประทับใจแล้ว
อืมครับผม
เพราะอ่างศิลาเนี่ยตรงเนี้ยมันเป็น สถานที่ราชการนะเพราะฉะนั้นนะฟาร์มที่มันเป็นธรรมชาติเนี่ย
ครับ ครับ ครับ
ยังอยู่
อืมฮึอืมฮึ
เหมือนเดิม ตอนนี้รอนักท่องเที่ยว
อืม
แล้วก็ เขาเรียกอะไรอ่ะผู้ที่เดินทางท่องเที่ยวเนี่ย
ครับ
มากราบไหว้
อืมฮึครับ
แล้วคุณก็จะได้สองอย่าง
ครับ
หนึ่งได้ความสุขทางใจ
อืม
แล้วที่เหลือคุณก็จะขออะไรก็ว่านไป
ก็ว่ากันไปนะครับ
นะฮะ
ก็พูดง่ายๆคือสิ่งเหล่านี้ก็เป็นสิ่งยึดเหนี่ยวทางใจแล้วกันนะครับคือเราสร้างสิ่งเหล่านี้ขึ้นมาเนี่ย
ครับ
ต้องถามนิดนึงศาลเจ้าแม่หินเขาเนี่ย แสดงว่ามีมา กี่ร้อยเป็นร้อยปีแล้วไหมฮะ
คือจริงๆแล้วเนี่ยในประวัติเนี่ยเขายังไม่ได้ชัดเจนหรอกแต่ว่าเขามาไล่เรียก
โอเค
ตึกขาวตึกแดงนี่แหละ
อ๋อโอเคก็อยู่ในรัชสมัย
เพราะว่ามันเป็นศาลของชาวบ้าน
โอเคครับคือคนในชุมชนสร้างขึ้นมาเพียงแต่ว่าอยู่ในเขตที่ใกล้ๆกับตึกขาวตึกแดง
เป็นศาลชาวบ้าน ศาลเล็กๆชาวบ้าน ถูก
โอเคครับตอนนี้เท่าที่ผมทราบเนี่ยเห็นบอกว่าตึกขาวตึกแดงกำลังบูรณะอยู่นะครับเราก็เลยไม่ได้พาคุณผู้ชมเข้าไปดูนะครับเพราะว่ามันมีสิ่งปลูกสร้างซึ่งก็แบบ
ถูก
คือยังไม่สมบูรณ์พร้อมนะครับเดี๋ยวรอให้สมบูรณ์ค่อยมา
ยังไม่สมบูรณ์เลย
ทีนี้เวลามาที่อ่างศิลาแล้วเนี่ยนะครับ มาที่วัดอ่างศิลามาที่ศาลเจ้านาจาแห่งนี้มาที่
เจ้าแม่
ศาลเจ้าแม่หินเขา
หินเขา
อื่นๆมีอีกไหมครับสำหรับที่ที่แบบมาไหว้กราบไหว้ขอพรมีอื่นๆไหมฮะ
คือถ้าจะเอาก็ฝั่งตรงข้ามก็ยังมีเจ้าแม่พันมือ
อ๋อฝั่งตรงข้ามกับศาลเจ้านาจาใช่ไหม
ฝั่งตรงข้ามมีเจ้าแม่พันมืออีก
อ๋อครับผม
ที่อยู่ตรงข้ามคือข้ามถนนไป
โอเคข้ามถนนไปนิดเดียวก็ถึงแล้วนะครับก็เป็นกวนอิมใช่ไหมฮะ
ถึงเลย อันนี้มีความสำคัญ
อ๋อเป็นกวนอิมปางพันมือ
พันมือ
อ๋อครับผม
นะ
ก็จะมีอยู่นะครับ
ครับคือถ้ามาอ่างศิลาแล้วเนี่ยเรื่องของการทำบุญไม่ต้องกลัว
อืม อืม
มีหลายจุด
ครับครับ
นะฮะแต่อันนี้ยังเป็นแค่ส่วนหนึ่ง
อืมฮึอืมฮึ
นะถ้าในเขตเทศบาลอ่างศิลาเนี่ยยังมีอีกหลายวัด
ครับ อันนี้ถือว่าจริงๆนั่นเป็นแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้น
ส่วนหนึ่ง
โอเคเวลามาอ่างศิลาเนี่ยนะครับต้องย้ำอีกทีนะครับอย่างที่รองนายกได้บอกนะครับก็คือมี
ครับ
หลายอย่างนะครับแต่ว่าเอาแค่3สิ่งที่เราพูดถึงตรงนี้ครับ3สถานที่นะครับ วัดอ่างศิลาศาลเจ้านาจาแล้วก็
อาจ จะเป็นขาว
ศาลเจ้าแม่หินเขาเนี่ยอันนี้ก็ถ้าพูดโดยตรง เท่าที่ผมทราบเนี่ยนะครับ เอาแค่ศาลเจ้านาจาเนี่ยถ้าจะไหว้จริงๆ โอ้โหแบบมีหลายห้องมีหลายสถานที่ซึ่งเดี๋ยวอีกสักครู่เราจะคุยกับเจ้าหน้าที่ของศาลเจ้านะครับซึ่งจะให้รายละเอียดเราได้เยอะทีนี้ผมเรียนถามรองนายกนิดนึงเวลามาอ่างศิลาแล้วเนี่ย
มีอะไรห้อง ครับ เจ้าหน้าที่ ครับผม
คนบางคนเนี่ยก็นึกไม่ออกอ่ะคือบางคนบอกว่ามาอ่างศิลาแล้วเลยไปเลย ไปตรงอื่นจริงๆอ่างศิลาเนี่ยมีความน่าสนใจเยอะอาหารการกินก็เยอะนะ
เยอะ
ครับอาหารการกิน
เป็นร้านอาหารเป็นของฝากของที่ระลึก
อืม
เยอะแยะ
อืมฮึ
เพราะว่าช่วงเทศกาลปีใหม่เนี่ยคนที่ต่างจังหวัดที่มาทำงานเนี่ยจะกลับบ้านเนี่ยเขาจะแวะมาอ่างศิลา
อืม ครับ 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 อืมฮึ
หนึ่งจะได้ของดีแล้วราคาก็ค่อนข้าง
อืมฮึ ย่อมเยา
ยุติธรรม
อืมครับผม
นะฮะ
ครับผม
แล้วทำบุญก็กลับบ้านก็ขอพรให้ปลอดภัย
อืมก็อยู่ในละแวกเดียวกันทั้งหมด
เรื่องเดียวกัน
นะครับเพราะฉะนั้นก็คือพูดง่ายๆคือมาที่เดียวนะครับได้ทั้งของกิน
ครับ ครับ ครับ
ได้ทั้งของฝาก
ครับ
ได้ทำบุญ
ครับ
ได้ พูดง่ายๆคือมีแหล่งยึดเหนี่ยวทางใจด้วยนะครับทีนี้ใกล้ต้องบอกว่าช่วงเทศกาลปีใหม่
ครับ ครับ
แบบนี้ครับ ผมไม่แน่ใจว่าอย่างในเทศบาลอ่างศิลาเนี่ยจะมีการจัดงานหรือว่าจะมีเทศกาล เฉลิมฉลองอะไรส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่อะไรยังไงบ้างครับ
คือจริงๆแล้วในการจัดงานน่ะเราเพิ่งจะจัดผ่านไปเมื่อ
อ๋อใช่
เนี่ย 3 วันแต่เดี๋ยวเนี่ยตึกขาวตึกแดงเสร็จ
อืม อืม
เราก็จะพาไปชมวิถีชีวิตของชาวเล ที่อยู่ในบ้าน
อืม อืม
มีการค้าขายในตลาดอาจจะมีรถกอล์ฟวิ่ง
อ๋อตลาดเก่าใช่ไหมอ๋อตลาดเก่าอืม
ตลาดเก่า นะฮะอาจจะมีรถกอล์ฟวิ่ง
อืม
เอารถมาจอดที่ลาน
อืม
แล้วก็มีรถกอล์ฟวิ่งผ่านตลาด
ครับผม
แล้วมาวัดอ่าง
โอเค
มานาจา
ก็เหมือนพูดง่ายคือมีรถพาเที่ยวไปจุดๆๆๆไปอืมครับ
พาเที่ยวด้วย นะท่านอยากให้เป็นอย่างนี้ให้ท่านมาชิวๆเลยแบบสบายๆนะ
ครับผม อืมครับผม
แล้วก็เดี๋ยวก็เราก็มาร่วมกิจกรรมกัน
คุณผู้ชมครับสิ่งที่ผมได้คุยกับคุณสุทธินะครับซึ่งเป็นรองนายกเทศมนตรีของเทศบาลเมืองอ่างศิลาเนี่ยนะครับต้องบอกว่านี่เป็นแค่ส่วนเดียวนะครับ
ครับ
เวลาคุณมาอ่างศิลาแล้วอย่างที่ผมเรียนนะครับลองแวะตามที่ท่านรองนายกบอกนะครับคุณจะได้ของกินของใช้ของฝากมีที่ไหว้พระมากมายเดี๋ยวเราพักสักครู่ครับเดี๋ยวช่วงหน้าเราจะไปสนทนากับอีกท่านหนึ่งครับ
หมุดหมายใหม่ไม่สิ้นสุด The new Mu X Be Uncharted. หมุดหมายใหม่ไม่สิ้นสุด The new Mu X Be Uncharted.
คุณผู้ชมครับและช่วงนี้ผมจะชวนคุณไปสนทนากับอีกท่านหนึ่งครับเป็นเจ้าหน้าที่ของศาลเจ้านาจาแห่งนี้นะครับคุณปาริชาติทีปกรณ์วงศ์ตอนนี้คุณปาริชาติอยู่กับผมแล้วครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ขอบคุณที่ให้เกียรติรายการ
สวัสดีค่ะ
ต้องเรียนถามคุณปาริชาติครับ ศาลเจ้านาจาแห่งนี้สร้างมาตั้งแต่ปีไหนอะครับ
ค่ะ เริ่มสร้างมาเลยคือช่วงเดือนมีนาคมอะค่ะตั้งแต่พ.ศ. 2534ค่ะ
2534
ค่ะ
ก็
สาม
32 ปีนะประมาณนั้นนะครับ
30 ค่ะ ใช่ ค่ะ
เรียนถามนิดนึง เวลาเรามาที่ศาลเจ้านาจาเนี่ย
ค่ะ
ส่วนใหญ่ผู้คนมากราบไหว้เทพองค์ใดมาขออะไรยังไงครับผม
ค่ะก็คือโดยส่วนใหญ่เลยก็คือมากราบไหว้องค์เทพเจ้านาจาซาไทจื้อนะคะก็คือเป็นเทพเจ้าแห่งความสำเร็จและชัยชนะค่ะ
เป็นเทพเจ้าแห่งความสำเร็จและชัยชนะคือเทพนาจานะครับครับผมอันนี้เป็นหลักๆเลยนะฮะ
ค่ะ ค่ะใช่ค่ะ ค่ะใช่ค่ะ
แล้วมีเทพองค์อื่นๆอะไรยังไงอีกครับผม
ก็ถ้าหลักๆเลยส่วนใหญ่ก็จะมาแก้ปีชงนะคะก็คือจะมีมาไหว้องค์ไท้ส่วยนะคะ
อ่าฮะองค์ไทสวยอ่า
ไท้ส่วยเอี๊ยะค่ะที่มีทั้งหมด60องค์นะคะแล้วก็จะมีพระมารดาก็คือเป็นองค์เต๋าบอนะคะซึ่งเป็นพระมารดาขององค์ไท้ส่วยอีกครั้งอีกทีหนึ่งอะค่ะ
ครับทีนี้กลับเรียนถามนิดตัวเทพนาจาเนี่ยนะครับประวัติเป็นอย่างไรนะครับทำไมจึงได้เป็นชื่อแห่งเทพแห่งความสำเร็จอะไรอย่างเงี้ยครับผม
ค่ะ ค่ะก็คือองค์นาจาเลยถ้าโดยประวัติเลยนะคะก็คือท่านมีพ่อก็คือเป็นชื่อแม่ทัพลีเจ๋งนะคะแล้วก็แม่ชื่อแม่นางหิงนะคะก็คือท่าน
อืม อืม
มีพี่น้องทั้งหมด3คนนะคะก็คือองค์นาจาก็คือจะเป็นน้องคนสุดท้ายอะค่ะ
อืม อืมครับ
ค่ะก็คือตามประวัติเลยก็คือท่านจะเป็นก้อนเนื้อค่ะก็คืออยู่ในท้องของมารดาก็คือประมาณ 3 ปีกับ 6 เดือนค่ะแล้วตอนที่คลอดออกมาก็คือเหมือนเป็นก้อนเนื้อกลมๆอะค่ะ
อ๋อ ครับผม
ค่ะแล้วก็คือพ่อของท่านก็คือใช้มีดดาบฟันน่ะค่ะ
ครับ
ฟันออกมาก็คือกลายเป็นเด็กอะค่ะกลายเป็นเด็กที่ยืนได้แล้ว
อ๋อในจากก้อนเนื้อเนี่ยนะครับข้างในก็มีตัวทารกอยู่มีตัวเด็กอยู่แต่ว่าพอผ่าเสร็จก็ทารกนั้นก็ยืนได้เลย
ค่ะ ค่ะใช่ค่ะ ค่ะใช่ค่ะก็คือยืนได้เลยแล้วก็มีผ้าแพรพันอยู่แล้วก็มีห่วงทองด้วยค่ะ
อ๋อครับผม อ๋อที่เราจะเห็นเหมือนกับเทพนาจามีห่วงใช่ไหม
ค่ะ ค่ะใช่ค่ะ
อ๋ออย่างไรครับจึงทำให้เทพนาจาเนี่ยกลายเป็นเทพแห่งความสำเร็จนะฮะครับผม
ค่ะก็คือจริงๆแล้วองค์นาจาถ้าณปัจจุบันนะคะก็คือ ท่านจะมีเหมือนมียศอยู่บนสวรรค์น่ะค่ะก็คือเป็นทหารสวรรค์ทั้ง5ทัพค่ะ
อืมทหารสวรรค์ทั้งห้าทัพ
ค่ะก็คือเป็นแม่ทัพใช่ค่ะ
อืมครับผม
ก็คือท่านเป็นแม่ทัพค่ะ
เป็นแม่ทัพของ
ค่ะก็คือเหมือนเก่งทางด้านของการสู้รบอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ค่ะก็
ก็คือเป็นแม่ทัพของสวรรค์
ค่ะใช่ค่ะเป็นแม่ทัพสวรรค์
อือฮึ แล้วสาเหตุที่ ทุกคนมากราบไหว้ท่านเพราะว่า มองว่าท่านเนี่ยเป็นเทพแห่งความสำเร็จเนี่ย
ค่ะ
อะไรที่ทำให้จากคนที่เป็นแม่ทัพ
ค่ะ
จึงกลายมาเป็นเทพแห่งความสำเร็จนะครับผม
ค่ะก็จริงๆเลยก็คือถ้าอย่างศาลเจ้านะคะเมื่อก่อนนี้ก็คือศาลเจ้าจะมีพื้นเนื้อที่ก็คือแค่ประมาณ200ตารางวาค่ะก็คือเป็นศาลเจ้าเล็กมากแต่ว่าด้วยความศักดิ์สิทธิ์ของท่านน่ะค่ะที่ว่ามีนักธุรกิจมีผู้คนประชาชนทั้งหลายอะค่ะก็คือมากราบไหว้แล้วเขาประสบความสำเร็จค่ะก็คือทำให้เราเห็นเหมือนศาลเจ้าก็คือทุกวันนี้จะใหญ่โต
อืมสองตารางวาเออ อ๋อ เออขยายใหญ่โตขึ้นมาอย่างรวดเร็ว
ค่ะใช่ค่ะแล้วก็ด้วยความค่ะด้วยความที่ว่าเหมือนแบบพอเขามากราบไหว้กันแล้วคือประสบความสำเร็จก็คือคิดว่าก็เลยได้เป็นว่าเหมือนเป็นเทพเจ้าแห่งความสำเร็จค่ะ
ครับผม เพราะฉะนั้นผู้ที่มากราบไหว้ขอพรและประสบความสำเร็จเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ก็จะมาถ้าพูดเป็นภาษาชาวบ้านของเราก็คือเหมือนกับแก้บนนะครับ
ค่ะ
มาบนท่านไว้มาขอท่านไว้เมื่อสมความปรารถนาเมื่อประสบความสำเร็จ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ก็มาพูดง่ายคือมาทำตามคำสัญญาที่ให้กับท่านไว้อ๋ออันนี้จึงเป็นชื่อแห่งเทพเจ้าแห่งความสำเร็จนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
จริงๆแล้วเทพนาจาอยู่ในวิหารนี้ใช่ไหมครับ
ค่ะใช่ค่ะอยู่ที่ชั้น2ค่ะ
อ๋อโอเค อ๋ออยู่ที่ชั้นสอง
ค่ะ
วิหารนี้มีทั้งหมดหนึ่งสองสามสี่ชั้น
ค่ะมีทั้งหมด4ชั้นค่ะ
สี่ชั้นแล้วชั้นสองเป็นที่อยู่ของเทพนาจา
ค่ะใช่ค่ะ
แล้วสามกับสี่ล่ะครับ
ชั้นที่3จะเป็นองค์เง็กเซียนฮ่องเต้ค่ะ
อ๋อเง็กเซียนฮ่องเต้
ค่ะถ้าเง็กเซียนฮ่องเต้ส่วนใหญ่ก็จะเป็นข้าราชการ
อื
ค่ะก็คือจะมากราบไหว้เพราะว่าเหมือนกับเชื่อว่าท่านคือสามารถแบบช่วยเกี่ยวกับเรื่องการงานได้
ม เจริญก้าวหน้าในการทำราชการคือเง็กเซียนฮ่องเต้ที่คนไทยรู้จักดีๆเนี่ยนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะใช่ค่ะ
แล้วชั้นสี่อะครับผม
ถ้าชั้น4จะเป็นองค์กิมบ้อค่ะ
กิมบ้อ
ค่ะจะเป็นองค์กิมบ้อก็คือถ้าเรียกเป็นภาษาไทยก็คือพระอนุตตรธรรมมารดาค่ะ
พระอนุตตรธรรมมารดาฮะครับผมื
ค่ะใช่ค่ะก็ค อเหมือนชาวจีนจะเชื่อว่าท่านคือเป็นเหมือนเป็นพระมารดาที่สร้างทุกอย่างบนโลกนี้อะค่ะก็คือเหมือนสรรพสิ่งทุกอย่างบนโลกนี้คือท่านเป็นผู้สร้าง
อ๋อ มีกำเนิดมาจากเอ่อ พระองค์ท่านเนี่ยนะครับเป็นผู้แบบให้ทุกสรรพสิ่งบนโลกใบนี้เกิดขึ้น
ค่ะใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะใช่ค่ะ
อ๋อนี่ก็เลยอยู่ที่ชั้น4นะครับ
ค่ะใช่ค่ะ
แล้วจริงๆผมเห็นอีกเนี่ยข้างๆเราเนี่ยฮะเดี๋ยวเราจะพาไปดูกันเนี่ยนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อันนี้ก็เห็นแบบมีเทพต่างๆอยู่เยอะเลยครับ
ค่ะ
อะไรบ้างครับเทพตรงนั้นครับ
ค่ะก็คือด้านนู้นนะคะก็คือจะมีองค์เต่าบ้อนะคะซึ่งเป็นพระมารดาขององค์ไท้ส่วยเอี๊ยะที่เวลาเราไปแก้ปีชงนะคะก็คือท่านเป็นพระมารดาค่ะแล้วก็จะมี
ครับ เสาบ้ออ่าฮะ อ๋อ
ดาวเทพนพเคราะห์ทั้งหมด9พระองค์นะคะ
โอเค
แล้วค่ะแล้วก็จะมีเป็นองค์ไท้ส่วยทั้งหมด60องค์ค่ะ
ไทยสวย60องค์เลย
ค่ะใช่ค่ะ
หมายถึงว่าเป็นปางต่างๆหรือไงครับหรือว่า
เป็นทั้งหมด60องค์เลยค่ะองค์ไท้ค่ะใช่ค่ะ
อ๋อไทยสวยนี้จะมี 60องค์เลยใช่ไหมครับอ๋อ
ถ้ามันในแต่ละปีก็คือท่านจะเวียนกันลงมาค่ะ
อ๋อ
แต่ ละปีก็คือจะเป็นแต่ละองค์ค่ะจะไม่ใช่องค์เดียวกัน
อ๋อ อ๋อคือปีหนึ่งก็จะมีองค์หนึ่งปีหนึ่งก็จะมีองค์เดี๋ยวจะมีทั้งหมด60องค์จนครบแล้วก็จะเวียนกันมาใหม่
ค่ะ ค่ะ 60 องค์ค่ะ เวียนมาใหม่ใช่ค่ะ
อย่างองค์ไท้ส่วยนี่ท่านดูแลด้านไหนยังไงครับอ่าฮะ
ถ้าองค์ไท้ส่วยจริงๆเลยก็คือเหมือนแก้ปีชงเลยค่ะก็คือเหมือนเป็นองค์ที่เหมือนคุ้มครองดวงชะตาค่ะเกี่ยวกับเรื่องดวงชะตาเลยค่ะ
อ๋อโอเค โอเคครับ เพราะฉะนั้นตรงวิหารตรงนู้นก็จะพูดง่ายๆคือแบบ แก้ในเรื่องของปีชง
ค่ะใช่ค่ะ
นะครับใครที่มีปีชงก็จะไปขอที่วิหารข้างๆ
ค่ะใช่ค่ะ
ปกติแล้วคนมาไหว้ศาลเจ้านาจาเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ช่วงไหนเทศกาลไหน
ค่ะ
คนมาไหว้มากที่สุดครับ
ถ้าจริงๆเลยก็น่าจะเป็นช่วงตรุษจีนนะคะ
อ๋อตรุษจีนครับผม
ค่ะตรุษจีนก็คือจะมาเยอะค่ะ
อืม แล้วตรุษจีนก็จะมีงานเฉลิมฉลองอะไรไหมครับมีงาน
ถ้าโดยปกติก็คือจะทางศาลเจ้าเองก็คือเหมือนจะมีจัดเหมือนกันก็คือส่วนใหญ่ก็จะมีเหมือนมีมังกรมีสิงโตมาอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อก็คือเหมือนกับ
ค่ะแต่ว่าก็ไม่ได้มีพิธีกรรมที่เป็นเหมือนการจัด
อื ม คือถ้าเป็นช่วงที่แบบคนจะเยอะมากก็คือช่วงตรุษจีนแต่วันอื่นๆเนี่ยผมเห็นบางทีมาเสาร์อาทิตย์
ค่ะใช่ค่ะ ค่ะ
ก็คนเยอะนะคือคนถือว่า
ก็คนเยอะค่ะ
เยอะเลยล่ะ
ค่ะ
นะครับเปิดทำการกี่โมงถึงกี่โมงครับ
ค่ะก็คือถ้าจันทร์ถึงศุกร์นะคะก็คือ8โมงเช้าถึง5โมงเย็นค่ะ
8 โมงเช้าถึง5 โมงเย็นจันทร์ถึงศุกร์
ค่ะถ้าวันหยุดนะคะก็คือเสาร์อาทิตย์นักขัตฤกษ์นะคะก็คือจะ8โมงเช้าถึง6โมงเย็นค่ะ
อ๋อก็ขยายไปอีก1 ชั่วโมง
ค่ะใช่ค่ะ
แต่ยังไงก็คือเปิดพูดง่ายๆคือ8 โมงเช้า
ค่ะ
นะครับส่วนถ้าเป็นวันหยุดก็จะขยายไปถึง6 โมงเย็น
6 โมงเย็น
สุดท้ายครับอยากให้ฝากผู้ชมทางบ้าน
ค่ะ
ครับว่า เวลามาที่นี่
ค่ะ
ส่วนใหญ่แล้วเนี่ย สิ่งที่ คนที่มาขอแล้วแบบ สมหวังมากที่สุดที่เขาบอกเล่ากันนะครับ
ค่ะ
คืออะไรครับผม
ถ้าจริงๆเลยก็องค์เทพเจ้านาจานะคะก็คือเป็นเทพเจ้าความสำเร็จและชัยชนะก็คืออย่างที่เคยได้ยินมาหลายหลายหลายๆคนพูดเลยก็คือจะส่วนใหญ่จะเกี่ยวกับนักธุรกิจนะคะที่ว่าบางทีเขาเคยแบบมีแบบเขาเรียกอะไรเหมือนขั้นถึงปัญหาแบบเกือบล้มเลยหรือว่าไงค่ะพอมาไหว้องค์ท่านก็คือเหมือนกับช่วยได้อะค่ะ
อืม อืม ปัญหา อืม อืม อืมก็คือมีพลังเสริมขึ้นมาเลย
ค่ะใช่ค่ะ
ครับผมครับคุณผู้ชมครับทั้งหมดเนี่ยที่ผมได้คุย กับเจ้าที่ของศาลเจ้านาจาเนี่ยครับต้องบอกว่านี่เป็น เป็นความเชื่อนะครับและที่สำคัญคือเป็นสิ่งที่ช่วยยึดเหนี่ยวทางจิตใจนะครับ แต่ว่าทั้งหมดเนี่ย ไม่ว่าคุณจะทำอะไรก็ตาม ถ้าคุณเป็นคนที่ทำดีอยู่แล้วนะครับ แล้วคุณไปกราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆเนี่ยสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็จะช่วยให้คุณเนี่ยมีความดีมากขึ้นนะครับ แต่ถ้าคุณเป็นคนที่ คิดไม่ดีทำไม่ดีนะครับ อันนี้ผมกล้ายืนยันนะครับ ผมคุยมาหลายที่แล้วครับเขาก็บอกว่าถ้าทำไม่ดีนะครับ ขอให้ตายไหว้ให้ตาย บนให้ตายก็ไม่ได้อะไรนะครับเพราะฉะนั้นก็คือต้องทำดีเป็นพื้นฐานนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ความดีก็จะช่วยเสริมส่งเราด้วย
ค่ะ
นะครับคุณผู้ชมครับสิ่งที่ผมได้ชวนคุณมาคุยนะครับในวันนี้นะครับ ก็จะทำให้คุณเนี่ยคงทราบนะครับ เวลาคุณมาอ่างศิลาแล้ว จะมีสถานที่ไหนบ้างที่คุณน่าจะไปกราบไหว้บูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆนะครับ วันนี้รายการ LIFE VARIETY ผมเฉลิมชัยนะครับ ต้องขอบพระคุณแขกทั้งสองท่านที่ร่วมรายการนะครับ วันหน้าผมจะชวนคุณไปพบปะพูดคุยสนทนากับบุคคลที่ให้แง่คิดมุมมองที่เป็นประโยชน์นำไปใช้ได้จริงกับชีวิตของเรานะครับ เพื่อความผาสุกราบรื่นของเราทุกคนนะครับ วันนี้ต้องกราบลาคุณด้วยเวลาเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ
หมุดหมายใหม่ไม่สิ้นสุด The new Mu X Be Uncharted.
ช่วง Society วันนี้ค่ะ แวดวงสังคมจะมีข่าวคราวอะไรมาอัปเดตบ้างไปชมกันเลยค่ะ
ช่วง Society สนับสนุนโดย หมุดหมายใหม่ไม่สิ้นสุด The New Mu X คณะสงฆ์วัดไตรมิตรวิทยารามวรวิหาร มูลนิธิอาสาเพื่อนพึ่งพายามยากสภากาชาดไทย จัดพิธีเจริญพระพุทธมนต์เพื่อถวายพระพร แด่สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา นเรนทิราเทพยวดี กรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวชิรราชธิดา ให้ทรงหายจากพระอาการประชวรและมีพระพลานามัยแข็งแรงในเร็ววัน เมื่อวันที่ 22 ธันวาคม เจ้าประคุณสมเด็จพระพุทธาจารย์ สนิทชวนปัญโย สมเด็จพระราชาคณะฝ่ายมหานิกายเจ้าคณะใหญ่หนตะวันออก เจ้าอาวาสวัดไตรมิตรวิทยารามวรวิหาร เจ้าประคุณสมเด็จพระมหารัชมงคลมุนี ธงชัยธรรมทโช สมเด็จพระราชาคณะฝ่ายมหานิกาย เจ้าคณะใหญ่หนกลาง ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดไตรมิตรวิทยารามวรวิหารประธานฝ่ายสงฆ์ ศาสตราจารย์พิเศษ ดร.สุรเกียรติเสถียรไทย ประธานกรรมการบริหารมูลนิธิอาสาเพื่อนพึ่งพายามยากสภากาชาดไทย นายชัยวุฒิธนาคมานุสรณ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคม ประธานฝ่ายฆราวาส วันที่ 18 ธันวาคม มูลนิธิอาสาเพื่อนพึ่งพายามยากสภากาชาดไทย จัดพิธีเจริญพระพุทธมนต์เพื่อถวายพระพรแด่สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา นเรนทิราเทพยวดี กรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวชิรราชธิดา ณ อุโบสถวัดเทพศิรินทราวาสราชวรวิหาร มีสมเด็จพระธีรยานมุนี สมชายวรชาโย เจ้าอาวาสวัดเทพศิรินทราวาสเป็นประธานฝ่ายสงฆ์ ณ อุโบสถวัดเทพศิรินทราวาสราชวรวิหาร 28 ธันวาคม พระธรรมวชิราจารย์ สุชาติกิติปัญโย พระราชาคณะชั้นธรรม เจ้าอาวาสวัดสุวรรณารามราชวรวิหาร ประธานฝ่ายสงฆ์ มีศาสตราจารย์พิเศษ ดร.สุรเกียรติเสถียรไทย ประธานกรรมการบริหารมูลนิธิ เป็นประธานฝ่ายฆราวาส โดยคณะกรรมการผู้บริหารและเจ้าหน้าที่มูลนิธิร่วมพิธี ณ สำนักงานมูลนิธิ ถนนเพชรบุรี มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ ร่วมกับสมาคมนักศึกษาเก่ามหาวิทยาลัยเชียงใหม่ พร้อมด้วยสมาคม ชมรมนักศึกษาเก่าจังหวัด ภาคกลาง ภาคเหนือ สมาคมกีฬาจักรยานแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ จัดกิจกรรมการกุศลปั่นเพื่อน้อง กรุงเทพเชียงใหม่ครั้งที่ 5 เพื่อปรับปรุงอาคารผู้ป่วยหลวงปู่แหวนสุจินโน ระดมเงินสมทบทุนการบูรณะ ปรับปรุงและจัดซื้ออุปกรณ์ทางการแพทย์ที่ทันสมัย ณ โรงพยาบาลมหาราชนครเชียงใหม่ คณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ ปล่อยขบวนจักรยานจากกรุงเทพมหานคร ได้รับเกียรติจากศาสตราจารย์เกียรติคุณนายแพทย์เกษมวัฒนาชัย องคมนตรี และนายกสภามหาวิทยาลัยเชียงใหม่เป็นประธาน ร่วมด้วยศาสตราจารย์ดร.นายแพทย์พงษ์รักษ์ศรีบัณฑิตมงคล อธิการบดีมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ พลเอกนินนาถเบี้ยวไข่มุก นายสมยศวงศ์ทองสาลีประธานโครงการ ขบวนจักรยานเริ่มต้นจากกรุงเทพมหานคร จุดหมายปลายทางที่โรงพยาบาลมหาราชนครเชียงใหม่ คณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ ระหว่างวันที่ 18-24 ธันวาคม กับระยะทาง 830 กิโลเมตร ขอเชิญชวนพี่น้องประชาชนร่วมบริจาคโครงการปั่นเพื่อน้อง 5 เพื่ออาคารสุจินโน โรงพยาบาลมหาราชนครเชียงใหม่ บัญชีธนาคารไทยพาณิชย์กระแสรายวัน เลขที่บัญชี 468-085-9996 ระบุหลักฐานการโอนเงินปั่นเพื่อน้อง 5
มาถึงช่วงสุดท้ายของ LIFE VARIETY นะคะ ต้องขอขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านที่ติดตาม รวมถึงผู้สนับสนุนรายการทุกท่าน แล้วพบกันใหม่สัปดาห์หน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ